พระองค์ถูกบีบคั้นในทุกๆด้าน ถึงแม้ว่าจะทรงพระเยาว์แต่ก็ทรงพยายามที่จะสู้ แต่พอพระองค์เริ่มที่จะสู้ เริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงานราชการ ก็เกิดเรื่องรถพระที่นั่งหายตอนตีหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่าไม่รู้เหตุผลกลใด รถแนช รถพระที่นั่งได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่มีเวรยามเฝ้ารักษา ความทราบถึงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทก็ทรงเหลือจะอดทนไหว มีพระประสงค์ที่จะขอเข้าพบนายกปรีดี เพียงแต่พระยาชาติเดชอุดมได้ห้ามไว้ก่อน โดยบอกว่าอธิบดีกรมตำรวจกำลังสืบค้นหาคนร้ายอยู่ การขโมยรถในครานี้ไม่ต่างจากการท้าทายพระราชอำนาจของในหลวง เพราะรถจอดอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลาง มีเจ้าหน้าที่รักษาดูแล ถ้าทุกท่านดูจากแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าพระที่นั่งบรมพิมานอยู่ในหมายเลขที่ ยี่สิบแปด ถ้าเอารถออกต้องผ่านประตูพิมานชัยศรีที่วงไว้สีแดง และก็ยังต้องผ่านประตูวิเศษชัยศรีที่วงไว้สีเหลืองอีกด้วย ซึ่งแต่ละประตูก็มีเวรยามเฝ้าอยู่ตลอดนะคะ และเมื่อเวลารถหายตอนนั้นเป็นเวลาดึกดื่น ประตูพิมานชัยศรีก็ปิดแล้ว รถจะเข้าออกไม่ได้ ถ้ารถจะผ่านไปได้ก็ต้องมีคำสั่งให้ประตูเปิด แล้วใครเล่าที่มีอิทธิพลคับวัง ถ้าไม่ใช่นายเฉลียวเป็นคนสั่ง แต่พระองค์ก็ทำได้แต่ทรงนิ่ง เหตุการณ์แปลกประหลาดแบบนี้ก็ยังมีต่อไป ยังไม่จบเป็น everlasting เมื่อครั้งล้นเกล้าเสด็จประพาสหัวหิน นายกปรีดีได้ถือวิสาสะเอารถจี๊ปพระที่นั่งไปใช้ โดยไม่ได้ขอพระบรมราชานุญาต ถือเป็นการที่ไม่เกรงพระทัย แต่สิ่งที่พระองค์ทำได้ก็คือทรงนิ่ง บางวัน นายกปรีดีก็เข้ามาจัดเลี้ยงในเขตพระราชฐาน โดยไม่ได้ขอพระบรมราชานุญาต สถานที่จัดนั้นก็จัดใกล้ๆพระตำหนักที่ประทับ แล้วก็มีเสียงพูดคุยเอะอะมะเทิง ทำนองว่าอยู่ในบ้านส่วนตัว ล้นเกล้าถึงก็ต้องทรงลุกขึ้นไป ไปทอดพระเนตรด้วยองค์เองว่าเขาจัดอะไรกัน แต่สิ่งที่พระองค์ทำได้ก็คือทรงนิ่ง ครานั้น ล้นเกล้าถึงกับรับสั่งกับพระราชชนนีว่า การเปลี่ยนข้าราชการในสำนัก พระองค์ท่านจะมีพระราชอำนาจบ้างหรือไม่ นายบุญมาก พยานผู้คุ้นเคยกับนายฉันหุ้มแพร คุ้นเคยชนิดที่ว่านายฉันอนุญาตให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านด้วย เล่าว่า นายฉันเคยพูดถึงนายเฉลียว ว่าเป็นคนของนายกปรีดี จึงเอาพรรคพวกเข้ามาทำงานในวังเช่นน้องชายเป็นต้น นายเฉลียวเคยมาบอกให้ตนเข้าเป็นพวกด้วย แต่ตนปฏิเสธจึงไปกันมิได้ นายฉันเคยกราบทูลล้นเกล้าว่า ต่อหน้านายเฉลียวก็ดี หน้านายชิดสิงหเสนีก็ดี หน้าท้าวสัตยานุรักษ์และหลานสาวก็ดี อย่าได้รับสั่งอะไรที่เป็นความลับ เพราะเคยปรากฏในหลายๆ ครั้งที่ทรงรับสั่งแล้ว ก็รู้ไปถึงหูนายกปรีดี ท้าวสัตยานุรักษ์ผู้ดำรงตำแหน่งพนักงานฝ่ายในคอยช่วยเหลือท้าววรคณานันท์ว่าราชการข้าราชการสตรีผู้นี้เป็นข้าราชการชั้นโทตำแหน่งหัวหน้าโขนและชอบพอกับนายเฉลียวมากได้เข้ามารับตำแหน่งคอยรับใช้ประจำองค์พระชนนีมีห้องพักอาศัยอยู่ในพระที่นั่งบรมพิมานและมีโขนรับใช้ทั้งยังมีนางสาวทัศนียาญาติของคุณท้าวตามมาอยู่ด้วย และผู้ที่สั่งให้มาประจำพระที่นั่งบรมพิมานก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลก็เป็นนายเฉลียวเจ้าเดิม นางสาวจรูญได้รายงานว่าขณะที่ล้นเกล้ารับสั่งกับพระชนนีเป็นการส่วนตัวตนเห็นคุณท้าวเดินเข้าไปในห้องน้ำแอบดับฟังความจึงได้นำเรื่องนี้กราบบังคมทูลพระราชชนนี ส่วนนางสาวทัศนียามีหน้าที่คอยรับใช้พระชนนีก็จริงแต่ก็ไม่ได้ทำงานอะไรได้แต่นั่งอยู่เฉยๆพระชนนีเลยรับสั่งให้ไม่ต้องขึ้นมาอีก ส่วนท้าวสัตยานุรักษ์นั้นพระชนนีเคยรับสั่งถามพระยาชาติเดชอุดมว่าเหตุใดท้าวสัตยาต้องตามเสด็จเสมอไม่ตามได้ไหม พระยาชาติเดชกล่าวว่าถ้าไม่ต้องพระราชประสงค์ต่อไปก็ไม่ต้องให้ตาม พระชนนีจึงรับสั่งต่อไปว่าไม่ต้องตามเห็นชอบพอกับนายเฉลียวมากนัก ก็ตั้งแต่นั้นคุณท้าวเลยต้องเลิกตามเสด็จไปโดยปริยาย ส่วนนายเฉลียวก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกมากเช่นกล้ากอดจูบกับข้าหลวงฝ่ายในในพระที่นั่งบรมพิมานโดยพระราชชนนีทรงเห็นด้วยองค์เอง เมื่อสถานการณ์ในวังไม่น่าไว้ใจพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับสั่งกับนายกปรีดีโดยตรงว่าต้องการให้ถอดนายเฉลียวออกจากตำแหน่ง นายเฉลียวจึงโดนปลดโดยมีคำสั่งจากนายกปรีดีว่ามิสามารถรับราชการต่อได้เพราะว่าเจ็บป่วย และก็พลอยทำให้นายนเรศโดนปลดไปด้วย แต่หลังจากโดนปลดไม่กี่วันนายเฉลียวก็รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาส่วนนายนเรศก็ได้เป็นเลขานุการนายก ในหลวงทรงทราบเข้าก็ทรงพระสวนและพูดออกมาว่าไหนบอกว่าป่วยแล้วทำไมจึงเป็นสมาชิกสภาได้ เวลาก็ล่วงเลยเข้ามาใกล้กลับไปศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยต้องมีการเลือกผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คอยทำหน้าที่แทนในหลวง พระองค์ทรงเห็นควรว่าควรให้กรมพระชัยนาทเป็นประธานผู้สำเร็จราชการและให้พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์เป็นผู้ช่วย ซึ่งขัดกับที่รัฐบาลต้องการ นายวงศ์ชาวนกวีเล่าว่าวันที่แปดมิถุนายนก่อนวันสวรรคตในหลวงหนึ่งวันได้เข้าพบนายกปรีดีท่านบอกว่าท่านไม่เชื่อว่ากรมพระชัยนาทจะทำได้ส่วนพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ก็ไม่เคยสนับสนุนการปกครองใหม่ และยังแสดงความไม่พอใจโดยพูดว่าในหลวงได้บัลลังก์ก็เพราะพระปกเกล้าก็ควรจะคิดถึงเมียท่านบ้าง นายปรีดีต้องการให้สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่เจ็ดเป็นผู้สำเร็จราชการแทนแล้วยังพูดว่าในหลวงจะไปรู้อะไร นายวงได้ฟังแล้วรีบเข้าพบพระชนนีแล้วกราบบังคมทูลว่านายกพูดอะไรไปบ้าง ตอนที่พระชนนีให้ปากคำพระชนนีก็ยืนยันคำพูดของนายวงว่าจริง ยังจำได้ว่านายกต้องการสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีให้เป็นผู้สำเร็จ และก็พูดออกมาว่าดูเอาเถอะ แล้วก็ทรงกรรแสงร้องไห้ หม่อมราชวงศ์สุมนชาติสวัสดิกุลให้การว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้มีการพระราชทานรัฐธรรมนูญ ก่อนพระราชทานตอนปลายเดือนเมษายนนั้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมได้ทรงรับสั่งที่ห้องชั้นบนซีกตะวันออกว่า จะยกเลิกบทบัญญัติที่ว่าพระบรมวงศานุวงศ์มีฐานะเหนือการเมือง ซึ่งพระองค์ท่านไม่ชอบ โดยเกรงว่าพระบรมวงศานุวงศ์จะมายุ่งกับการเมือง แต่รัฐบาลเห็นควรให้ยกเลิก ถ้ายกเลิกแล้วเจ้าเล่นการเมืองได้ พระองค์ท่านก็เล่นได้เหมือนกัน หม่อมราชวงศ์สุมนชาติกราบบังคมทูลว่าจะทรงเล่นอย่างไรหรือ ทรงรับสั่งตอบว่าถ้าสละราชสมบัติเสีย สมัครเป็นผู้แทน จะมีคนเลือกพระองค์ท่านบ้างไหม ถ้าได้นั่งในสภาแล้วจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ เมื่อเป็นนายกแล้วจะช่วยพี่ๆน้องๆบ้านเมืองจะได้เจริญ และที่สุดทรงรับสั่งว่านี่แหละเบอร์นาร์ดชอว์น่ะ การที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมมีพระราชกระแสเช่นนี้ หม่อมราชวงศ์สุมนชาติกล่าวว่าได้ทรงแสดงทีท่าเป็นการจริงจัง ซึ่งถ้าเผอิญคนที่ไม่มีความรู้สูงไปได้ยินเข้า ก็อาจจะให้ระแวงไปได้ว่าล้นเกล้าคิดเป็นปริปักษ์ต่อนักการเมือง ซึ่งบางทีก็จะเป็นการขัดขวางต่อวิถีของเขา เมื่อเกิดความเข้าใจผิดขึ้น ลูกการก็จะเข้าแต่ชะตาร้าย แต่แท้จริงแล้วพระองค์ท่านก็รับสั่งไปเป็นเพียงแค่การล้อเล่นเท่านั้น มิได้เป็นจริงเป็นจังอันใด แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจได้ยินเข้าก็อาจจะทึกทักว่าเป็นจริง เหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างแปลกก็เกิดขึ้นมาอีก มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เช่น ล้นเกล้าได้ทราบว่าจอมพลป.ไม่ได้มีตำแหน่งเกี่ยวกับทางการเมืองแล้ว ก็ประสงค์ที่อยากจะให้เข้าพบ ร้อยเอกชาติชายชุนหวันถือว่าเป็นตัวกลาง โดยร้อยเอกชาติชายได้ไปลบเล้าพลตรีเผ่าศรียานนท์ยืนยันว่าล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระราชประสงค์จะพบจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่จอมพลป.นั้นก็ไม่กล้าที่จะไปเข้าพบ เพราะถ้าไปยุ่งกับล้นเกล้าล้นกระหม่อมก็จะเกิดอันตรายขึ้น แต่ในที่สุดก็กำหนดว่าจะเข้าเฝ้าวันจันทร์ แต่พอวันอาทิตย์พระองค์ก็เสร็จสวรรคตเสียก่อน และในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก่อนวันสวรรคตหนึ่งวัน วันนั้นเป็นวันจัดงานพระศพพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา พันเอกประพันธ์กุลพิจิตรได้ไปด้วย และได้พบกับนายเฉลียวปทุมรสจำเลย ณ ที่นั่น ระหว่างที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าพลับพลา ก็ได้พูดจาวิสาสะกัน พันเอกประพัฒน์ได้ถามนายเฉลียวว่าทำไมจึงไปกำหนดเสด็จกลับวันที่สิบสาม ทั้งนี้เพราะพันเอกประพัฒน์ข้องใจโดยที่ฝรั่งเขาถือ นายเฉลียวตอบว่าไม่ได้ไปหรอก พันเอกประพัฒน์ถามว่าเพราะเหตุไร นายเฉลียวตอบว่าคอยดูไปก็แล้วกัน